เอาละครับ สวัสดีครับผม สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JJbigbike นะครับพี่วันนี้ผมมี cbr500r นะครับ ปี สิบเก้า นะครับพี่นะ ดาวแค่ สี่พัน บาทนะครับผม แล้วก็ผ่อนงวดแค่ สามพันหกร้อย บาทนะครับ ระยะเวลา หกสิบ งวดนะครับผมนะสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจนะ ติดต่อมาได้เลยนะครับพี่เดี๋ยว ขอแจ้งราคาแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะพา ชมน้องนะครับ รอบๆคันเลยเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีแถมท่อแต่งให้คุณลูกค้าด้วยนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับผมก่อนที่จะไปชมน้องรอบคันนะครับ ขอแจ้งเลยนะครับว่าน้องมีรอยตำหนิตรงท่อนะ แต่ว่าถ้าลูกค้าสนใจนะ ตรงนี้นะ เดี๋ยวทางร้านเราเนี่ยจะเปลี่ยนท่อให้นะครับ ผมไม่ใช่ปัญหาเลยโอเคนะครับผมส่วนตัวน้องนะครับ ผมราคาเงินสดอยู่ที่ แสนสามหมื่นเก้าพันนะครับผมโอเคเนาะโอเค เดี๋ยวเราไปชมน้องรอบๆคันได้เลยนะครับ นี่เลย ตัวน้องเนี่ยก็คือสภาพจะ เดิมเกือบทั้งคันนะครับ ก็มีแค่ตัว ชิวแต่ง นิดๆหน่อยๆนะประมาณนี้ มีตรงชิวแต่งตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะมี อ่า ตรงนี้นะครับแต่งด้วยเนาะก็จะประมาณนี้นะครับผมโอเคเลย โอเคเนาะ นอกนั้นก็สภาพเครื่องนะครับของน้องยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับผมดูได้เลยนะครับ สภาพเครื่องน้องนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งกันนะครับผม โอเคท้ายก็เป็นท้ายเดิมนะครับ ไฟเลี้ยวเดิมเลย แล้วก็สภาพเครื่องอีกฝั่งนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับผมโอเคครับผม สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจนะครับ ผมติดต่อมาได้เลยนะครับ ผมเดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางติดต่อไว้นะครับ